อ๋อมาสวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวกับตากันนะเวทมึงเราได้หยังมาสู่พ่อใหญ่กิน
แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็ก
แกงเหล็กกับตำมาม่า
ตำมาม่า
ใส่ทุกอย่าง
เออเด็กหน่อยไปอยู่เนาะมื้อนี้ เด็กหน่อยไปโรงเรียนตาต้มปลาดุก
มากินข้าวแล้วกันเอ้ยหมวกก็ไม่ค่ะ
ฮะ
หมวกจะขายหัวรถ
แม่ บ่ทันเข้ามาเราเข้ามาง่ายไปบุแต่ออกไป
อืมแซ่บตัวหรอ
อีหยังล่ะ
แซ่บ
แซ่บอีหยัง
ต้ม ต้มปลาไหลหรือต้มอีหยังเดียวเนี่ย
ปลาแดกบ่มีนะ
ปลาแดกบ่มี
เพราะตอนบีตำมื้อวานเจ้าเห็นบ่หั่นข้าวปุ้นยังบ่ได้ใส่ปลาแดก
ผสมปลาแดก
อืมแม่มาพอดี ปลาแดกหมด บ่แม่น เราบ่ได้ใส่บักขามใส่แต่ใบสมฮงบ่
เอาผัก
อืมนั่นเอาห้อง
งอ
ผักแล้วก็ลงลวก มากินข้าวเด็กน้อยบ่อยู่มื้อนี้มิดอยู่พี่น้อง
น้อยไปโรงเรียน
เด็กน้อยไปโรงเรียน เมื่อวานนอนเว้ากันนำยายเวทเพิ่นอยู่หมดมื้อโอ้ยเนาะพิมพ์หั่นเนาะ ฮ้อนเด้
กลับมามาใส่หมูย่อ ใส่หน่อไม้ใส่บักแตง ใส่ผักกาดขาว
รวมมิตร ใส่รวมมิตร
ครับ
เพิ่นผักต้ม
ลวกน้ำกาดขาว
มันบ่แม่นลวกอะมันต้ม แกงขี้เหล็กใส่หนังบ่
ไปภาพยนตร์
<laughs> รสใดก็นัว
นั่นเลย
นัวเลิกเทิงพ่อใหญ่พร้อมพู้นล่ะรสนั่น
หนังกับบ่เปีย
อืมรสชาติพ่อใหญ่พร้อม
แล้วเลย ก่อน
คนบ่มีแขวกินบ่ได้
โอ้นกฮ้องแงบๆอยู่แฮ่งแดด แดดคักเนาะแดดจนเหลี่ยมตา
แยกแรง
อืม เราบ่ได้กลนคาใส่
โอ้ยกลัวสิคนใส่กูบักข้าน
ขาอ่อนอยู่ข้างใน เมียอีกแฮ่งสิกลนไปให้เลา แฮ่งสิเอาข่า อิหยังข่าเหลียงมาบัดนี้ข่าใหญ่มาเหน็บอีก
เมื่อค่อยมาตัดเอาไปกำนึง
ส้ม
ให้บักแบนใส่ต้มไก่
ส้มคัก
แบนมือ มา หลักไก่ หลักไก่ทานไอเอวันนี้ที่หาทุ่มก็บ่มาไปเอารถไถไปดึงรถไถพวกขึ้นจากสม
ติดลม
อืม
รถติดตม
ข้างกินก้อนนู่นวะ กินก้อนเจ้าของไข่ไก่
ดึกกันแล้ว มาแล้ว
โอ้แซ่บแซ่บตัวละสู
นี่เสียงรถ เออแซ่บก็กินแม่น
ผมยันครับ จะมาใส่กับพ่อครับ
เออบ่แม่นคือเก่านึกว่ามันแม่น
อยู่ข้างของปูนเด้มัน
ไปยังแซ่บแซ่บมา
มามา มึงคือเห็นกูย่างมาอยู่มึงหันกูคือเอิ้นมึงอยู่
<laughs> ข่อยนึกว่าผู้ใดติ
อืมมึงก็นั่งกินเขาอยู่หันกูก็ยังเอิ้นไปไปกินเขา
เราว่าเจ้าจะมันคือพ่อใหญ่คักเนาะพ่อใหญ่เวทว่าซั่น <laughs> ก็ลูกพ่อใหญ่พันเนาะ <laughs> มันไปคือพ่อกับคนข้างบ้านเท่านั้นแหล้วติพ่อ <laughs>
บ้านเป็นบ้านผู้ใด
อืม
ว่าเป็นเวท
คือพ่อใหญ่คักเนาะว่าซั่น
ขาแปดนั่งกินเขา ขาแปดนั่งกินเขากัน
ฝาแฝดนั่งกินข้าว ถ้ามึงฝาแฝดพี่น้อง ว้าแสบตาเด้อเนี่ย เดือมหลาย
มามามันจะมือไหนเทพมากินเขา
ปาดมาแล้วตัวนี้แหม่ คือบ่เห็นหน้าเห็นตาวะ ลูกน้องพ่อใหญ่ใดนี่
เมื่อไหร่ลงไปอีก
เจิดบ่
เออ
โอ้ยกูได้เงินกักกัก
โอ้ยบ่เห็นหน้าเห็นตา
นั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่ก็สิบ่แจกเบิดบ่
กูได้คักคักเงินแม่นจังไดก็ได้
<laughs> ไป
คันหลานกูมาแม่นจัง
ต่อไปแล้วก็เลี้ยงบ่พอแห้งวันนี้แหม่
จังไดมันก็ต้องให้กูบ่ให้น้อยก็ให้หลายล่ะอืม
<laughs>
อืม
แล้วห้องแต่ขึ้นมา
มากินมื้อเช้านี่แม่นบ่
อืม
มาไหมล่ะ
มาจัง
เอ้ยกินละ
มีคนมาหา เห็นกันแล้วบอกกับลูกพี่
เห็นเดี๋ยว
บ่โหบ่ล่ะ
อยากไปมันอยากไปพวกพวกนั้นแต่ว่ากล้วยมัน
ค่าคุ้ยเฮ็ดได้แต่น้ำบ้านนี่แหล้ว
ลูกค้ากล้วย
ขายมันถิ่มซะเป็นหยังล่ะเนาะ
อยากไปพวก
เนาะ แล้วแฮ่งสิได้ไป
ข้าวเดี๋ยวนึงครับไปข้าวเดี๋ยวนึงเนาะ
เออข้าวเดียวแล้วก็ได้มาแล้ว
เรียนเดี๋ยวนึงหมื่นกว่าผมเนาะ
มือละบ่น้อย
เออ บุกเถิดมันได้มือ โมเมนต์ ที่สองหมื่นคุณหมดเถิด แต่ละเที่ยว
หลายเติบอยู่เด้เนาะ
หมดแล้วสองหมื่น
บ่แม่นเรานั่นเด้ ลูกพี่ว่างได้ล่ะ มามาบ่ส่งข่าวติ <laughs> มามาบ่บอกบ่ส่งข่าว
อืมที่แรก มันได้เงินคืออย่าง
ไปจอดเอาข้าวเดี๋ยวข้าวเดี๋ยวนะ
อย่าไปเที่ยวละข้าว เอ
คนเดียน้
ยแมงบ่งขนขาดมันตายแล้วบ่ได้เคลียร์ออก
เดือนกว่าถึงตัว
แมงบ่ง ขาตายแล้วบ่ได้เอามันมากวาดออก ดำเลย
ท่านออกไปหน้าบ่หรอก
อิหยัง
ออกไปหน้าคุณบอก
ไปเดี๋ยว
ไปมื้อเช้าจังว่าฮู้ว่าพ่ออยู่พี่แม่เลยบอกมาหาลูกพี่อยู่พี่
ไป ไปก่อนผู้ไผ่สีเกตคือหลังไปหลังก่อนเนาะเฮ้อเนาะ
อืม
อิหยัง
ตัวเฮาไปเฮ็ดงานศรีเกตก่อนเนาะ ตัวยังไปกรุงเทพแม่นบ่
เจ้าไปก่อน
แม่นบ่
แม่นหมู่เจ้าไปก่อน
อืม
เลาไปทีหลัง
เจ้าไปก่อน ไปว่าสิไปนำแล้วเลยบ่ไป ขี้เกียจ
งานพุ่นเพิ่นเข้าติ
งานคุณมันเข้าก่อน
เลยได้ไปพุ่นซ้ำ
งานคุณเขา
โตไปบุญบั้งไฟนะโพแล้วบ่แม่นบ่
อิหยัง
อืม
ได้ไปอยู่บ่
มึงนั่งไปก็ที่ใด
อืมบุญบั้งไฟนะโพแล้วโตไป
บ่ บ่เลาบ่ได้ไปพ่อไปผู้เดียว
บ่แม่น
แม่นบ่
เลาไปก่อน
ก่อน
บ่
เพราะว่าพ่อพ่อไปกับพวกพ่อใหญ่ปีมั่งบั้งไฟ
ก่อน นะโพก่อน
อืม
เออ
นะโพหลัง นะโพหลัง ไปเต้นนี่ ไปแต่บ้านน้องป่า
อืม
เออไปมันน้องป้าครับคนนี้ใดนั่น
อืม
บ่มันนะโพนะโพของเอาความมันใน หัวนี่ ความนะท่มนี่
อืม นาท่มก็บ่ได้ไป
ล่าสุด เออ
แล้วทมเลาก็บ่ได้อยู่บ่แม่นบ่
นาท่มนาท่มอยู่อยู่แต่ว่าบ่ไป
อืม
ไปแต่วันขัว ไปอยู่วันขัว
อืม
พ่อใหญ่ใดว่าสิไปพุ่นล่ะบ่มีหมู่ เลาว่าเลานึกว่าแม่นเจ้าไปมั้งลูกน้องบ่อยู่บ่มีผู้พาไป ไปเปลี่ยนรถรถรถมันบ่อั่นดีคันนี้เลยไปเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วบัดนี้บ่ทันพ่อใหญ่ดิดออกไปบัดนี้พ่อใหญ่ปีก็บ่ทันก็เลยบ่พากันไปซ้ำ เลยบ่ไปซ้ำมันขวาว
เอาลงไป
กินข้าว <laughs> ไปไปก่อนพี่น้อง
มันขัวบ่ได้อยู่
มากินข้าวนำกันน้าเวทได้กับข้าวมา
มันขัวก็บ่ได้อยู่ไปก่อนขัวอีก
สู่พ่อใหญ่กิน ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามน้องบีนำไปก่อน สวัสดีจ้า
ไฟวันแห่น่ะส่วงไปพอดี
อืม